จริงไหมที่เขาบอกว่า ตอน จริงๆลงทุนจนมี เงินน่ะถ้าเอาเงินลงทุนทั้งหมดมารวมเยอะมาก
อืม อืม
แต่ไม่มีใครรู้ว่ารวย
ถูกต้อง
ไม่สร้างวิถีชีวิตรวยอะไรเลย
โดยเฉพาะตอนแรก
เล่าให้ฟังหน่อยฮะมันยังไงฮะ
โดยเฉพาะตอนแรกๆเนี่ย
ฮะ
10 ปีแรกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้นี่เพราะว่ามันจะรวยขึ้นมามันก็เป็นตัวเลขเฉยๆ
ครับ
มันไม่เห็นนี่ว่ามีคุณมีบริษัทหรือเปล่ามีลูกจ้างหรือเปล่ามี ข้าทาสบริพารหรือเปล่ามีรถเบนซ์กี่คันมีอะไร
เราไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้น
มันไม่ มีเลยจริงๆผมบอกแล้วตอนที่มีพันล้านรถก็ยังรถเก่า10 ปีบ้านก็ยังไม่มีเลย
เอาแล้วบ้านอยู่บ้านใครครับ
อยู่บ้านพ่อตา
<laughs>
บ้านชั้นเดียวหนึ่งห้องนอน
หนึ่งห้องนอน
ถูกต้องคือเราแต่งงานเข้าไปเนี่ยพ่อตาก็กลัวว่าลูกจะลำบาก
ครับ
ก็เลยบอกว่าเขาจะสร้างกระต๊อบเล็กๆให้
สร้างอยู่ในบริเวณเดียวกับ
หน้าบ้านอยู่ในบริเวณเดียวกัน
บ้านพ่อ สร้างบ้านหลังเล็กให้ลูกอยู่หลายบ้านทำฮะ
ก็ห้องเดียวนะอนาคตถ้าคุณจะขยายคุณต้องไปทำเอง แล้วก็อยู่บ้านหลังนั้น20 กว่าปีก็อยู่จนกระทั่งลูกผมโตนะลูกมีลูกสาวคนเดียวนะฮะ ลูกสาวโตขึ้นมาก็ต้องแยกห้องไปแล้วก็ไม่มีห้อง
นั่นดิแต่เรามีห้องเดียว
ก็เลยปิดห้องรับแขกกลายเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ให้ลูกสาว
ก็ไม่มีห้องรับแขก
ไม่มีห้องรับแขก
มินิมอล
สมั ยนั้นเขาเรียนมหาลัยเลยนะ
ฮะ
เขาไม่กล้าพาเพื่อนมานะ อายเพื่อน
ถ้างั้นก็ต้องเกิดเป็นคำถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการทำลงทุนธุรกิจ ทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันหรูหราจะสร้างแบบนั้น10 หลังก็ได้ทำไมคิดว่าอยู่อย่างนี้แล้วก็โอเค
จริงๆถ้าคุณเป็นนักธุรกิจคุณไม่มีบ้านนี่ใครจะทำธุรกิจกับคุณ ถ้าคุณไม่ขับรถหรูๆเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณนะ โบรกไม่มีเงิน
ไม่น่าไปทำด้วยอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีฟอร์มหน่อยนะ
มีหน้ามีตา
แต่เป็นนักลงทุนไม่ต้องการอะไรคุณเดินรองเท้าแตะ เดินไปตามตลาดใช่ไหมคุณนั่งรถเมล์อะไรไม่สำคัญ
ไม่มีผล
ก็เป็นแบบนั้นมาตลอด คือไม่เคยมีของฟุ่มเฟือยในชีวิตเลย
แล้วก็ไม่อยากมีด้วย เพราะตอนนี้มันอยู่ในสถานที่อยากมีก็ได้
คือ ใช่ คือใช่แต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความสุขอะไรไง ในการที่จะใช้เงินอะไรต่างๆเพราะเรา
อ๋อ
เป็นคนที่มีความสุขจากการเก็บเงินใช่ไหมถ้าใช้เงินเดี๋ยววันนี้ไม่มีความสุข
เออ อ๋อ
แต่ถ้าผมว่าขึ้นเครื่องบินไปสมัยก่อนนะ
อ่าฮะ
ถ้าใช้ขึ้น business บอกโอ้โหเสียดาย ไปอยู่โรงแรมหรูๆมันเสียดาย
กลายเป็นนั่ งอีโคมีความสุขกว่า
เพราะว่ามันได้เก็บตังค์มันได้เอาเงินไปลงทุน
เออก็ดีเว้ย
ใช่ไหม มันก็
<laughs>
ติดนะติดชินติดนิสัย
ฮะ
แต่ถึงวันหนึ่งเราก็ต้องโอเคพอมันมีเงินมากพอทีนี้เราก็ขยับขยายให้บ้านมันดีหน่อย
อ่า
จะมากลายเป็น2 ห้องนอนแล้วก็มีห้องรับแขกมีอะไร
อ่า อ๋อแกมีอะไร
ก็ยัง20 วาอยู่อย่างนั้นน่ะ
แล้วภรรยากับลูกไม่แบบว่าป๊าเราเอาเงินมาทำนู่นทำนี่ให้มันเราอยู่สบายกว่านี้
อาจจะ
หรือลูกก็สมถะเหมือนกัน
ไม่ตอนนี้ลูกเขาก็ต้องแบบเขาเป็นลูกคนรวย ไอ้เราเป็นลูกคนจนเพราะฉะนั้น
อ๋อเราลูกคนจนเราเลยไม่ได้อยากอยู่อย่างคนรวย
แล้วเขาเป็นลูกคนรวยเขาก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างพูดตรงๆอย่างมีความสุขขึ้นอะไรขึ้น
งั้นผมถามเลยเห็นในข้อมูลของผมเนี่ยตัวคนที่มีพอร์ตการลงทุนระดับพันล้านแต่บอกว่า รวย ไม่ได้เท่ากับ ความสุข
คือเงินเนี่ยมันซื้อความสุขจริงๆไม่ค่อยได้หรอกแต่มันซื้อความทุกข์ทิ้งได้บางอย่าง การเจ็บไข้ได้ป่วยคุณมีโรงพยาบาลดีๆสิ่งที่คุณไม่อยากทำคุณก็จ้างคนทำไปอะไรไป ไอ้นั่นน่ะช่วยได้
ฟังดูเหมือนซื้อความสะดวกสบายด้วย
ซื้อความสะดวกสบายแต่ความสุขมันอยู่ที่ใจไง
อ๋อ
มันอยู่ที่ใจใช่ไหมผมว่าคิดดูสมัยก่อนผมจนเป็นเด็ก กับความสุขเดี๋ยวนี้ที่รวย แต่ว่าอายุมากขึ้นเนี่ยจริงๆไม่ได้ความสุขไม่ได้เพิ่มหรอกเหมือนเดิม
คือถ้าด้วยใจของเด็กน้อยเนี่ย มีไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยเขาก็มีความสุขแล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องและจริงๆชีวิตเราก็ต้องการแค่นั้นนะ
ถ้า แล้วถ้าโตขึ้นมาเราตระหนักได้ถึงสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่ได้เอาความต้องการมาเท่ากับความสุข
แน่นอนแน่นอนชัดเจน
อ๋อ
ความสุขมันอยู่ที่ความสัมพันธ์กับครอบครัวความสัมพันธ์เพื่อนฝูง
อ่า
และคุณมีสุขภาพที่ดีอันนี้สำคัญมาก
อ๋อ
ดื่มสิ่งดีๆกับมังคุดไซเดอร์ สุคินาดริงก์